รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับรายการ ครัวอีซี่ by Chef Gio นะครับเป็นช่วงเวลาดีๆนะครับเก้าโมงครึ่งหรือว่า เก้านาฬิกาสามสิบนาทีแต่เราจะบอกว่าช่วงที่ผ่านมานั้นเนี่ย เชฟได้ทำเมนูอาหารคาวและอาหารหวานตีคู่กันไปเลยนะครับแล้วก็อาทิตย์นี้ก็เหมือนกันในสัปดาห์นี้เราจะบอกว่าเรามีเมนูพิเศษหลายๆเมนูนะครับซึ่งก็คัดเลือกแล้วคัดเลือกอีกสุดท้ายเนี่ยเราก็ได้เมนูที่มันจับคู่กันอย่างลงตัววันนี้เราทำกะหล่ำปี ผัดน้ำปลาหรือว่ากะหล่ำปีทอดน้ำปลาตามที่ร้านอาหารเราทั่วๆไปเนี่ยนะครับเราเคยทำมาเมื่อปีที่แล้วนะครับกับร้านอาหารแถวๆทางพัทยาแต่ว่าวันนี้หลายคนก็อยากจะให้ลองทำดูอีกทีหนึ่งว่ากะหล่ำปีทอดน้ำปลานั้นเนี่ยเทคนิคเคล็ดลับมันคืออะไรทำไมกะหล่ำปีกับน้ำปลาเวลาไปทานที่ร้านอาหารถึงได้ราคาแพงมากเหตุผลเพราะว่ามันมีเคล็ดลับนะครับในการทำอยู่นะครับ วันนี้นะครับเป็นแบบพิเศษด้วยเป็นกะหล่ำปีทอดน้ำปลาโดยที่ไม่ใส่น้ำมันเลยนะครับจะเป็นการทอดแบบว่าเขาเรียกว่า มีสุขภาพดีด้วยอีกอย่างหนึ่งนะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเรา หั่นผักเก็บเอาไว้ ในตู้เย็นหนึ่งสัปดาห์ผ่านไปนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์คลิปแพ็กตรงนี้เนี่ยเราก็ยังมีผักที่เอามาใช้ได้อยู่นะครับเห็นไหมฮะยังสดใหม่ หนึ่งสัปดาห์แล้วผักก็ยังสดอยู่ค่อนข้างจะเก็บความสดได้นานทีเดียวนะครับเรามาเริ่มทำดีกว่าจะบอกว่าการทำอาหารนะครับมันไม่ได้ยากเลยเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยเตรียมของพวกนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยลงกระทะแป๊บเดียวเสร็จ เอาละเกินเวลาละเดี๋ยวเราจะลองทำกะหล่ำปีทอดน้ำปลาเสร็จแล้วก็พักแป๊บหนึ่งจากนั้นกลับมาทำขนมที่เราเรียกว่าเป็นชูครีมนะครับชูครีมที่เขาขายราคาแพงๆนั่นแหละดูเหมือนจะทำยากทำเย็นดูซิว่าเชฟจะทำยังไงให้มันง่ายนะครับแล้วก็เร็วด้วยเพื่อเป็นของหวานที่เก็บไว้ทานได้หลายๆวันในตู้เย็น เราจะวอร์มกระทะให้ร้อนนะครับแล้วก็เราก็จะมี วัตถุดิบอยู่แค่สามอย่างเท่านั้นนะครับคือมีกระเทียมนะครับให้หอมๆแล้วก็มีน้ำปลานะครับใช้ยี่ห้อไหนก็ได้แล้วก็ เคล็ดลับนะครับก็คือว่ากระทะต้องร้อนจัดเลยร้อนจริงๆเราก็จะใส่กระเทียมลงไปก่อนผัดกับน้ำปลานิดหน่อยนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็จะให้กระทะร้อนอีกนิดนึง แล้วก็เอากะหล่ำปีใส่ลงไป เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเอาน้ำปลาเนี่ยราดข้างๆ ให้น้ำปลามันมีกลิ่นไหม้หอมๆแล้วก็เอากะหล่ำปีนะครับถูถูถูตรงขอบกระทะเสร็จแล้วเนี่ยแป๊บหนึ่งเราก็เสิร์ฟได้เลยเห็นไหมง่ายจริงๆเชฟจะทุบกระเทียมใส่ลงไปก่อน เทคนิคนะครับของการทุบกระเทียมนะครับเอามีดวางแต่ถ้าเกิดว่าใครจะ hardcore นะครับเราจะเล็งงี้ก็ได้นะครับแล้วก็อืม เดี๋ยวมันจะกระเด็นไปที่อื่นทุบอย่างนี้ก็พอแล้วใช้ มือนะครับทุบลงไป เราก็ใส่ลงไปในกระทะ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับสายโหด น้ำปลานิดหน่อยเราก็โรยลงไป น้ำปลากับกระเทียมมันเข้ากันดีเริ่มมีหอมๆแล้วเราใส่ผักลงไป เมนูของเรานี้ไม่ต้องมีน้ำผักเนี่ยน้ำมีน้ำอยู่แล้ว ตอนนี้นะครับ ผักเริ่มหอม อืม กลิ่นนี่หอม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  ระหว่างนี้นะครับเราก็จะให้น้ำปลานะครับอยู่ด้านล่าง ตอนนี้ผักเริ่มยุบลงไปนิดหน่อยแล้วครับ เอาละเราใส่น้ำปลาเพิ่มอีกนิดนึง น้ำปลานะครับจะระอุในกระทะ ซึ่งจริงๆมันไม่ได้ใส่เยอะเลยนะครับแล้วก็พอเรา ให้มันดูระอุอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยครับ ความสดกรอบของผักนั้นเนี่ยก็จะซึมซับ น้ำปลา เข้ามาที่ขอบของขอบของใบแต่ละใบตัวผักเองเนี่ยก็ยังกรอบอยู่ เราไม่ได้ผัดนานนะครับอีกแป๊บเราก็จะขึ้นแล้ว เป็นกะหล่ำปีผัดน้ำปลาในเวอร์ชั่นสุขภาพดีนะครับเพราะว่า เราไม่ได้ใส่น้ำมันเลยนะครับ เอาละ เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูกะหล่ำปีผัดน้ำปลาของเรานะครับก็บอกแล้วว่าด้วยความรวดเร็วมากๆเลยทีเดียวตอนนี้ผักก็ยังกรอบอยู่นะครับแล้วก็มีกลิ่นหอม อืมโอเคเลยเมนูนี้เราไม่ได้ใช้น้ำมันเลยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยทุกอย่างลงตัวพอดีเป๊ะเลยนะครับบอกว่าเมนูนี้ทำง่ายนะครับกะหล่ำปลีหัวเล็กๆแค่หัวเดียวนะครับสามารถทานกันได้ทั้งครอบครัวนะครับ อ่า ลองดูนะว่าเดี๋ยวรสชาติจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเชฟจะลองชิมดูนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยครับกะหล่ำปีผัดน้ำปลาเนี่ยครับสิ่งที่เราเห็นได้ชัดนะครับก็คือผักยังกรอบอยู่ แล้วก็กลิ่นน้ำปลาเนี่ยครับก็จะจางๆหอมๆอร่อยๆแต่ไม่ถึงขนาดเค็มปีนะครับเพราะว่ามันมีน้ำจากกะหล่ำปีเข้ามาด้วย คุณค่าของอาหารนะครับก็ยังคงอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์แบบแล้วก็เป็นเมนูที่ง่ายสำหรับทุกคนทางบ้านนะครับที่สามารถทำทานได้นะครับถ้าใครไม่ได้ทานข้าวเช้านะครับคุณก็เอากะหล่ำปีมาหั่นๆแล้วก็โยนใส่กระทะนะครับแล้วคุณก็เอาน้ำปลามาคั่วให้อีกทีหนึ่งแป๊บเดียวจริงๆอย่างที่เชฟทำเมื่อกี้นะครับเร็วมากๆเดี๋ยวชิมดูอร่อยปะ อืม อืม ผักกรอบกรุบกรับกรุบกรับเลยแล้วก็หอมน้ำปลานิดหน่อย ตอนนี้เมนูกะหล่ำปีผัดน้ำปลาก็เสร็จไปแล้วนะครับในช่วงเช้านี้อีกสักครู่นะครับเราจะกลับมาทำเมนูของหวานนะครับเมนูนี้ก็คือชูครีมนั่นเองเป็นขนมที่ขึ้นชื่อของฝรั่งเศสหน้าตาคล้ายๆแอร์แคร์นะครับเดี๋ยวเชฟจะทำให้มันเป็นแบบไม่ธรรมดาแบบไม่ยากให้แบบว่า easy easy เลยแล้วทุกคนทำได้แน่นอนนะครับอีกแป๊บนึงครับเดี๋ยวเตรียมของแล้วเดี๋ยวมาเจอกัน เอาละครับตอนนี้นะครับเราเข้ามาสู่ในช่วงของการทำชูครีมนะครับชูเนี่ยมันเป็นขนมของฝรั่งเศสหลายคนไม่รู้จักชูนะครับ ซึ่งก็จะบอกว่าอะไรดีนะ รู้จักแอร์แคร์ไหมครับนี่แหละเป็นต้นตำรับที่มาทำเป็นแอร์แคร์บ้านเราวันนี้นะครับชู คุณสามารถทำได้จากรายการครัวอีซี่นะครับเดี๋ยวเชฟจะสาธิตให้ดูว่าการทำชูเนี่ยเขาทำยังไงกันบ้าง มีแป้งนะครับมีเนยมีน้ำตาลมีนม เราเอาใส่เข้าด้วยกันก่อนนะครับเราผสมเข้าด้วยกัน ผสมเนย เนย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  อ่าน้ำนม และน้ำตาล จากนั้นเนี่ยตั้งไฟให้เดือด ไฟติดละโอเค เราก็จะให้เนยละลายไปกับนมกับน้ำนะครับ ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวจะใส่เกลือไปนิดนึง ตอนนี้เนยเริ่มละลายแล้วนะครับ เนยยังไม่ละลายนะครับเราค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆให้เนยละลาย ระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเชฟจะเตรียมไข่แดงไว้นะครับ อตอนนี้นะครับ เนยละลายกับนมเรียบร้อยแล้วนะครับณจุดนี้นะครับใช้ไฟอ่อนๆนะครับไม่ต้องแรงเพราะเดี๋ยวขอบมันจะไหม้ เนี่ยไหม้ไปหน่อยแล้วแต่ไม่เป็นไรเอาล่ะค่อยๆใส่แป้งลงไป ค่อยๆใส่ลงไป ตอนนี้นะครับจะเป็นการคนแป้ง เราจะให้แป้งเป็นเนื้อเดียวกันกับนมกับเนยที่เราใส่เข้าไปเมื่อกี้นะครับดูจะเป็นจุดๆอยู่แล้วก็กดลงไปแบบนี้ เรียบร้อยนะครับไม่ยากเลย เอาละตอนนี้เราเตรียมไข่แดงไว้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะผสมกัน ทีนี้เนี่ยเราจะบอกว่าเราจะให้อุณหภูมิเขาเนี่ยครับลดลงไปนิดหนึ่ง เหตุผลเพราะว่าการที่เราเอาไข่นะครับเอามาใส่ในเนื้อของแป้งตอนนี้ที่อุณหภูมิสูงมากๆเนี่ยเขาเรียกว่าไข่มันจะสุกแล้วมันจะผสมกันไม่ได้นะครับเชฟก็เลยจะทำให้อุณหภูมิลดลงไปก่อน คนอย่างเงี้ยนะครับไปเรื่อยๆอีกแป๊บหนึ่ง หลายคนที่ทำแอร์แคร์นะครับก็คงจะรู้สึกว่าเออมันเหมือนกันนะ อ่าล่ะตอนนี้ผ่านไป สองถึงสาม นาทีนะครับรู้สึกว่าแป้ง choux ของเราเนี่ยอุณหภูมิเริ่มเย็นลงแล้ว ตอนนี้นะครับเชฟจะเริ่มใส่ไข่ลงไปในตอนนี้นะครับใส่ลงไปทีละหน่อย คำถามนะครับก็คือว่า จะใส่ไข่เนี่ย ไปกี่ฟองดีนะครับจะใส่ไปเท่าไหร่ดีนะครับคำตอบของ choux นั้นเนี่ยไม่มีสูตรตายตัวนะครับสำหรับการใส่ลงไปเราจะบอกแค่เพียงว่าเมื่อไหร่ถึงจะหยุดได้คอยดูนะครับเมื่อไหร่ถึงจะหยุดได้คอยดู เราผสมไปเรื่อยๆนะครับณจุดนี้นะครับเชฟจะเริ่มใส่ไข่ขาวลงไป เราใส่ไข่ขาวเข้าไปนะครับตอนท้ายๆนะครับเพื่อความง่ายในการผสมเพราะครั้งแรกเนี่ยไข่แดงผสมเข้าไปเรียบร้อยแล้วเนื้อเนียนแล้วนะครับการใส่ไข่ขาวลงไปทีหลังนั้นเนี่ยจะช่วยให้ขนมเนี่ยเนื้อเนียนมากยิ่งขึ้น เนื้อครีมเข้ากันดีแล้วนะครับตอนนี้ส่วนผสมเข้ากันดีมากๆเคล็ดลับของการทำขนมเนี่ยนะครับจะบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณจะทำชูครีมแล้วคุณไม่ได้ทำวิธีการนี้นะครับคุณจะไม่ได้ชูครีมเลยและนี่ก็เป็นเทคนิควิธีการทำขนมแบบฝรั่งเศสซึ่งปกติแล้วเนี่ยในรายการครัวทั่วไปเนี่ยไม่มีใครสอนคุณนะครับ ตอนนี้ ยังหนืดขนาดนี้นะครับ ถามว่าใช้ได้ไหม ตอบว่า เกือบแล้วครับแต่ยังไม่ได้ ซื้อว่าไข่ไม่พอนะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มเข้าไปอีกฟองหนึ่ง คราวนี้จะเพิ่มทั้งฟองเลย แล้วจะใช้วิธีการ ตีเข้าไป ใส่ไปเอาแค่ครึ่งฟอง ดูนะครับว่าที่มันใช้ได้เนี่ยมันเป็นจุดไหน เอาล่ะ เกือบละอีกนิดเดียว อ่า ใส่ไปอีกนิดเดียวเองนะ ความหนืดของชู ก่อนใช้งานนะครับเป็นแบบไหน ใครไม่เคยเรียนมานะครับใครไม่เคยเห็นคนอื่นทำชูนะครับรับรองได้ว่ามีแต่สูตรอย่างเดียวทำไม่ได้แน่นอนดูนะว่าแบบไหนถึงจะ work นี่แหละครับ สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับเป็นตัวที่บอกให้รู้ว่าอันเนี้ยใช้ได้แล้วนะครับเนี่ย ลักษณะแบบนี้นะครับแบบนี้นะฮะ ดูแล้วมันจะเหมือนจะวุ่นวายยุ่งยากก็จริงแต่จริงเทคนิคมีเท่านี้เองนะครับเอาล่ะตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราทำการอบชูก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะดูซิว่ามันออกมาหน้าตาจะเป็นยังไง เชฟจะใส่ลงไปเลยนะครับในถุงบีบ เอาล่ะ เราจะทำการบีบแล้วเข้าเตาอบนะครับประมาณสักสิบห้านาที ก็ได้ประมาณเท่านี้ เอาละแล้วเดี๋ยวจะใช้ไข่นะครับทาด้านหน้า สวย เอาละเดี๋ยวเราจะอบนะครับที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยหกสิบองศาเอาเป็นว่าสักยี่สิบนาทีก่อนแล้วกันแล้วดูซิว่าแบบไหนเนี่ยถึงจะโอเคแล้วล่ะ มา เตาอบเชฟวอร์มไว้แล้วเรียบร้อยนะครับเข้าไปเลย ตั้งเวลาไว้ยี่สิบนาที เหนื่อยไปกันนะเนี่ยเหนื่อยก็ตอนตอนตีนี่แหละ เอาละช่วงเวลานี้นะครับที่กำลังอบอยู่ตัวนี้เชฟจะทำไส้ข้างในนะครับซึ่งเป็นไส้ที่เรียกว่าเป็น chouxcream เป็นวิปปิ้งครีมนะครับตีกับ ตรงไอซิ่งนะครับซึ่งจะช่วยมันเป็นครีมที่แบบแน่นๆฟูๆที่เขาปาดหน้าเค้กกันนะครับทีนี้ชูครีมของเราที่ใช้นะครับครีมด้านในก็จะเป็นครีมที่อร่อยเย็น แล้วก็นุ่มนะครับอ้าวละเดี๋ยวเชฟขอเวลาเตรียมตัวแป๊บหนึ่งแล้วก็มาปั่นในเครื่องนี้นะครับ สักครู่ เอาละครับตอนนี้ชูครีมของเรานะครับตัวชูจริงๆเนี่ยแป้งชูกำลังอบอยู่ข้างในนะครับแล้วก็ตอนนี้มีเวลาว่างอยู่ประมาณสิบนาทีเนี่ยเชฟก็จะทำเป็น chouxcream คือครีมที่อยู่ด้านในนั่นเองครับ chouxcream นะครับจะเป็นวิปปิ้งครีม ตีกับไอซิ่งนะครับจะช่วยให้ครีมเนี่ยมัน firm แน่นมากนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันนั้นเนี่ย เชฟคิดว่าถ้าใส่เป็นชาเขียวก็น่าจะดูดีนะครับแล้วก็เตรียมชาเขียวมาด้วยนิดนึง เอาเป็นว่าเป็นไส้ ชูครีมไส้ชาเขียวก็แล้วกันถ้าไม่มีชาเขียวก็ไม่เป็นไรไม่ต้องใส่ก็ได้ ตอนนี้เราก็จะใส่ วิปปิ้งครีมลงไปก่อน ก็ไม่ต้องชั่งครับเพราะว่ากล่องหนึ่งมันสองร้อยห้าสิบ ก็เป็นห้าร้อย วิปปิ้งครีมนี่ขอแบบเย็นๆเลยนะครับ ถ้าไม่เย็นจะตีไม่ขึ้นนะ ส่วนไอซิ่งนะครับ ที่เก็บไว้อยู่ในคลิปแพ็กตรงนี้นะครับเราจะใช้เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ของวิปปิ้งครีมก็คือประมาณห้าสิบ แม่นมาก ห้าสิบแปด ห้าสิบห้า สี่สิบแปดอ่านิดหนึ่งและระหว่างนี้นะครับจะใส่ ชาเขียวลงไปด้วย เอาเป็นช้อนชาหนึ่งก็แล้วกัน ตอนนี้เราเริ่มตีนะครับ ระหว่างที่ตีไปเราก็ค่อยๆทยอยใส่ไป อ้าวละเรียบร้อยนะครับเนื้อครีมแน่นๆอย่างนี้ เสร็จเรียบร้อย ที่เหลือก็คือชูครีม รอให้มันสุกแล้วก็จะเอาไส้เนี่ยครับ บีบเข้าไปด้านในแล้วก็พร้อมรับประทานได้เลยเสร็จเรียบร้อยนะครับในการทำครีมตอนนี้เดี๋ยวทิ้งเวลาไว้ประมาณสักสิบห้านาทีเพื่อให้ชูครีมเพื่อให้ชูของเราเป็นแป้งชูอย่างเดียวเนี่ยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาวางให้แห้งให้พักหายร้อนจากนั้นเราเติมไส้ลงไปเท่านี้นะครับเราก็จะได้ชูอร่อยๆไปทานแล้วครับอีกแป๊บเดียว ตอนนี้ขนมเนี่ยจากที่เราบีบเมื่อกี้นี้ออกมาจากเตาอบแล้วเนี่ยมันก็จะฟูขึ้นมาพองขึ้นมา ตอนนี้ชูของเชฟก็ใช้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวจะใส่ครีมเข้าไป อ้าวล่ะครับ วิธีการใส่ครีมนะครับเราก็จะเจาะรูลงไปแล้วก็จะอัดครีมเข้าไปข้างในนะครับ เอาละ ตัวนี้เนี่ยเราก็จะดัน ครีมให้มันอยู่ในตำแหน่งที่พร้อมที่จะบีบ อย่างนี้นะครับ แต่ระหว่างนี้นะครับลองดูว่าเราจะต้องเจาะรูไว้ตรงกลางก่อน อืมอย่างนี้เราจะเจาะรูไว้ ดูนะ เจาะรูไว้สักสักสามจุด แล้วก็จะใส่ครีมเข้าไป เอามือวางไว้ครับเราก็จะเห็นว่าเราบีบครีมเข้าไป เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ชูครีม และเชฟแถมให้ตัวนึงครับเป็นแอคแคร์และนี่ก็คือเมนูที่เชฟนำเสนอในวันนี้นะครับทำง่ายแล้วก็เร็วด้วยนะครับแล้วสำคัญก็คืออร่อยมากๆวันนี้นะครับเราทำเมนูไป ทั้งคาวทั้งหวานแล้วก็ เดี๋ยวก็คงจะได้มีโอกาสในการนำเสนอเมนูอื่นๆอีกในครั้งต่อไปนะครับช่วงของวันเวลาที่เราออกอากาศอยู่นะครับก็จะเป็นวันทุกวันอังคารก็คือเวลาประมาณ เก้าโมงครึ่งนะครับสำหรับที่ใครเข้ามาตอนนี้แล้วดูไม่ทันหรืออยากจะดูสูตรอีกทีนะครับให้ลองไปดูที่ YouTube หรือไม่ก็ที่ Facebook ก็ได้ครับ Facebook YouTube ใช้คำว่า Chef Gio ที วี นะครับเป็น keyword ในการ Search นะครับแล้วก็ในส่วนของ Instagram ก็อาจจะขึ้นตรงนี้เป็น Instagram ส่วนตัวของเชฟเองเผื่อใครจะเข้าไปดูนะครับในส่วนของวันนี้นะครับเชฟก็ต้องขอบคุณมากที่ได้ติดตามรับชมรายการมาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับแล้วก็จบด้วยเมนูขนมที่สุดอร่อยแล้วก็สวยงามมากเลยทีเดียวเชื่อแน่ว่าถ้าได้อยู่ในห้องส่งด้วยกันตอนนี้นะครับเดี๋ยวคงชิมแล้วเนี่ยตอนนี้ทีมงานทุกคนนะครับเตรียมตั้งหน้าตั้งตารอทานขนมอย่างอร่อยอร่อยนะครับแต่ยังไงก็ตามแต่ผู้ชมทางบ้านสามารถทำตามได้นะครับมันไม่ยากเลยครับรายการครัวอีซี่ by Chef Gio นะครับเมนูดีๆอย่างนี้นะครับติดตามได้ทุกๆวันอังคารเวลา เก้าโมงครึ่งตอนเช้านะครับอย่างไรครับผมก็ขอขอบคุณมากแล้วก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนในวันนี้ขอบคุณครับ มาเราชิมกัน